เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวาตานาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเสี้ยวป่าดอกขาวโดยคุณนักเขียน Somethingsblue ตอนที่ สิบหก นะครับ นิยายเรื่องนี้มี E - Book ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันได้นะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนคะนึงนิจ ในที่สุดคุณพ่อคุณลูกก็จัดการเคลียร์งานที่คั่งค้างจนเวลาตรงตามกำหนดการบินที่คุณพระสอนจองไว้ คนเป็นแม่จัดการระบอบเผด็จการเบ็ดเสร็จ ถึงอย่างไรต้องเห็นหน้าคนรักของลูกชายให้ได้ก่อนที่เจ้าลูกชายตัวดีจะเปลี่ยนใจ เช้าวันศุกร์เครื่องบินจากกรุงเทพเมืองใหม่ลงจอดที่สนามบินหน้าเหนือ โดยมีนายผินขับรถคันเดิมมารับเช่นครั้งก่อน ต่างกันตรงที่ครั้งนี้มีหนุ่มน้อยร่างเล็กปรากฏตัวที่สนามบินด้วยปกิตตาตื่นเต้นจนฝ่ามือทั้งสองข้างเปียกชุ่ม แต่เมื่อเห็นคนที่คิดถึงเดินออกจากประตูขาเข้าก็ยิ้มกว้าง จากนั้นรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติที่สุดก่อนจะยกมือไหว้ผู้เป็นบิดามารดาของอีกฝ่าย พ่อครับแม่ครับ นี่คุณปกิตตาเจ้าของคุ้มเจ้าบัวตองครับ สวัสดีครับคุณนะ เรียกผมว่าน้องก็ได้ครับ รถจอดรอรับอยู่หน้าสนามบินแล้ว ไปที่คุ้มกันเลยไหมครับ นี่เหรอคนพิเศษของคุณลูกชาย พระสอนสกิดสามีหน้าละรื่น ถูกใจในท่าทางและบุคลิกอันน่ารักน่าเอ็นดูของคนตรงหน้าดูปราดเดียวก็รู้ว่าคงกำลังตื่นเต้นแต่กันนั้นยังคงรักษาสีหน้าและน้ำเสียงได้เป็นอย่างดี ไม่ไปที่รีสอร์ทก่อนเหรอครับ ไปที่คุ้มก่อนดีกว่าครับ น้องมีเซอร์ไพรส์ให้อาร์ตกับคุณนะ คนตัวเล็กยิ้มให้ก่อนจะรีบนำทางด้วยความประหม่า ที่จริงไม่ต้องมารับถึงสนามบินก็ได้ พวกคุณน้ามาเที่ยวทั้งทีถ้าไม่มารับก็เสียมารยาทแย่เลยปกิตตาว่าพร้อมทั้งเดินนำคณะไปยังรถที่จอดอยู่ ไม่วายเสียงคนขี้แกล้งก็ดังขึ้นเบาๆไม่ต้องเกรง พวกท่านไม่ดุสักหน่อย เปล่านะนี่ปกติเลย กำมือแน่นขนาดนั้นยังจะปฏิเสธอีกนะ คุณนี่นะ สรุปหน้าบานหัวใจพองโตเพราะความคิดถึงถูกเติมเต็มด้วยความน่ารักของคนที่เดินข้างกัน การเดินทางครั้งนี้เห็นทีจะไม่เสียเที่ยว อย่างน้อยก็ได้พบหน้ากันเพื่อชาร์จกำลังใจก็ได้ผลตั้งแต่วินาทีแรก ตายแล้ว ลูกชายคุณอิ่งไม่เบาเลยนะ พูดเหมือนไม่ใช่ลูกตัวเองเลยคุณนายขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวเด็กๆได้ยินจะหาว่าเราแซวเขา สาโรจน์ด้านหลังภรรยาที่หน้าบานไม่แพ้ลูกชายขึ้นรถ ลองออกท่าว่าปลื้มแฟนลูกตั้งแต่แรกเห็นขนาดนี้มีหวังจะลูกชายถูกล้อตลอดทริปแน่ ทันทีที่ขึ้นรถปกิตาออกตัวว่าจะเป็นมัคคุเทศก์พาเที่ยวตลอดทั้งทริป โดยเริ่มจากคุ้มเจ้าบัวตองอันเป็นบ้านของเขาเอง เมื่อก่อนน่ะน้องไม่เปิดบ้านรับแขกเลย พ่อกับแม่โชคดีเลยนะครับที่จะได้ชมคุ้มเก่าแก่ในการเที่ยวครั้งนี้ ต้องขอบใจบารมีคุณลูกชายใช่ไหมหืม พระสอนแซวกันซึ่งหน้าตามแบบฉบับคุณนายประจำบ้าน ผมจะบอกว่าเขาใจดีต่างหาก จ้าคุณน้องใจดี ส่วนเราน่ะพูดเอาหน้า แม้คนเป็นแม่จะพูดจาหยอกลูกชาย แต่ลูกชายคนใหม่กลับหน้าร้อนจนทำตัวไม่ถูก สิ่งหนึ่งที่ปกิตตาสัมผัสได้คือความใกล้ชิดและเป็นกันเองของครอบครัว รถตู้เดินทางมาตามเส้นทางเก่าและขับผ่านทางเข้าคุ้มทางเดิม ภาพอันวิจิตรการตาของต้นไม้สูงที่มีดอกสีขาวอมชมพูบานสะพรั่ง ปรากฏสู่สายตาแขกราวกับต้อนรับแขกผู้มาเยือนอีกครั้ง ตายจริง ต้นอะไรนะสวยจัง ต้นเสี้ยวป่าครับแม่ สรุตตอบแทนมัคคุเทศก์เขายังคงชื่นชอบแนวต้นเสี้ยวที่ประดับทางเข้าคุ้มเหมือนครั้งแรกที่ได้สัมผัส ในผินจอดรถให้คณะได้แวะถ่ายรูปกันก่อนจะเดินทางต่อ เหม่ออะไรครับอาร์ต ไม่ได้เหม่อ ผมแค่รู้สึกชอบวิวนี้มาก น้องชอบไหม ชอบสิ วิวโปรดเลย ที่จริงอยากปลูกต้นเสี้ยวที่บ้านอีกหลาย ๆ ต้น แต่ทุกครั้งที่คิดจะซื้อต้นอ่อนไปปลูกมันเหมือนมีอะไรบางอย่างบอกว่า ต้นเสี้ยวที่บ้านคงไม่อยากให้ต้นอื่นมายืนอวดความสวยแข่งด้วย ตอนหลังเลยล้มเลิกความคิดไป ตลกดีนะ คำพูดจากปากปกิตาแม้จะดูไม่มีความหมายอะไร แต่สรุตกลับรู้สึกว่าต้นเสี้ยวต้นนั้นควรสวยโดดเด่นในที่ที่เป็นของมันอย่างนั้นจริง ๆ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของลูกชายอยู่ในสายตาคนเป็นพ่อตลอดเวลา เมื่อปกิตาอาสาถ่ายรูปให้แม่สอนสาโรจจึงสบโอกาส เขาน่ารักดีนะ ที่จริงพ่อว่าพอจะเดาทางแกออก แต่ไม่คิดว่าจะหาลูกชายอีกคนให้พ่อได้น่ารักขนาดนี้ ว่าแต่คนในฝันน่ะจะเป็นงามใช่ไหม ครับ หน้าตาเหมือนกันเลยเหรอ แน่ใจนะว่าไม่ได้ชอบเขาเพราะเหมือนคนในฝัน ไม่เหมือนครับ หน้าตาจะคล้ายกัน แต่นิสัยใจคอและท่าทางคุณน้องไม่ใช่เจ้า คนเป็นพ่อหันมองลูกชายอย่างพิจารณาก่อนหลุดขำ หลงเขามากอยู่นะเราน่ะ ไม่ได้หลง แต่พอรู้จักนิสัยใจคอจนแยกออกว่าไม่เหมือน จะมัดใจเขาอย่าซึ้นให้มากนัก ผมซึ้นที่ไหนล่ะ บอกเขาไปหมดแล้วว่าชอบ คนซึ้นเขาไม่พูดหรอกพ่อ สาโรธอบไหลลูกชายอย่างพอใจ เพราะนานแล้วที่ไม่ได้เห็นสรุตสดใสจนดูอ่อนกว่าวัยอย่างที่เป็นอยู่ ภาพของพัดสอนที่ดูรูปในมือถือกับลูกชายคนใหม่เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับครอบครัวเล็กๆของพวกเขา โชคดีที่ประวัติศาสตร์สอนให้คนยุคใหม่รู้จักปรับตัว และทำความเข้าใจกับเพศสภาพได้โดยที่ไม่มีกำแพงกั้น ขอบคุณนะครับพ่อ ไปถ่ายรูปด้วยกันหน่อยดีกว่า สาโรจน์เดินไปสมทบกับภรรยาและปกิตา ส่วนสรุตขอให้นายผินถ่ายรูปรวมให้ เป็นภาพแรกที่เขาได้ถ่ายรูปกับปกิตาและเป็นรูปแรกที่ปกิตาได้ถ่ายร่วมกับครอบครัวของสรุตเช่นกัน มือหนาสอดกุมมือเล็กไว้หลวมๆ ทางด้านหลังไม่กระโตกกระตาก ปกิตาเองก็ไม่ได้ดึงมือข้างนั้นออก รอยยิ้มจางเอียงอายจึงปรากฏขึ้นอย่างน่าเอ็นดูบนหน้าจอมือถือที่สรุตเป็นเจ้าของ แม้ระยะทางจากสนามบินน่านเหนือมาถึงคุ้มเจ้าบัวตองจะใช้เวลานานพอสมควร แต่ทั้งสาโรจน์และพัดสอนไม่ได้บ่นเรื่องการเดินทางสักคำ ภาพเรือนโบราณดั้งเดิมสร้างความตื่นเต้นเสียจนลืมเรื่องระยะทางไปหมดสิ้น ด้านเจ้าของคุ้มก็เอาแต่ยิ้มเพราะสถานที่แห่งนี้เป็นบ้านที่ปกิตาภูมิใจ เมื่อรถจอดที่หน้าเรือนนอก กลุ่มคนที่มาใหม่จึงเห็นป้าคำสร้อยยืนรอต้อนรับอยู่ก่อนแล้ว น้ำลอยดอกไม้เย็นฉ่ำในขันเงินถูกเตรียมไว้สำหรับแขกที่เพิ่งเดินทางมาถึงเช่นเดิม สวัสดีครับป้าคำสร้อย
สวัสดีเจ้าคุณสรุต เดินทางมาอีกก่อเจ้า
อิดเหรอครับ
เหนื่อยไหมคะ
ป้าคำสร้อยแปลภาษาถิ่นเป็นกลางให้สรุตเข้าใจ อ๋อ ไม่เหนื่อยหรอกครับป้า ถ้าทางครั้งนี้คงต้องขอให้ป้าคำสร้อยสอนคำเมืองให้รู้บ้าง น่าเสียดายที่เวลาตื่นไม่สามารถเข้าใจอะไรประโยคได้มากเท่ากับในฝัน ป้าคำสร้อยแยกไปทักทายสาโรจน์และภรรยา โดยมีปกิตาแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายรู้จักกัน ก่อนจะพาทั้งคณะไปที่เรือนรับรอง อะไรกันครับน้อง สรุตทักเพราะเห็นเด็กในคุ้มยกกระเป๋าตามเข้ามาในเรือนรับรองด้วย เซอร์ไพรส์ไงครับ แทบเก็บอาการไม่อยู่ เพราะพอจะเดาได้ว่าทำไมกระเป๋าทั้งหมดจึงมาตั้งตรงนี้ ถ้าคุณน้าไม่รังเกียจผมให้คนจัดห้องพักที่เรือนรับรองนี้ให้ จะได้ไม่ต้องเดินทางไปที่คีรีพายัพ เพราะระยะทางจากคุ้มไปที่รีสอร์ทค่อนข้างไกลครับ ไม่รังเกียจหรอกครับคุณน้อง เป็นเกียรติมากต่างหาก สาโรจน์ตอบแทนครอบครัว เพียงแค่เข้ามาในเรือนแค่ครู่เดียวก็รู้สึกได้ถึงความใส่ใจของเจ้าบ้าน ที่ดูแลเรือนให้อยู่ในสภาพเดิมได้โดยแทบไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลย น้องให้คนเตรียมเครื่องทำความเย็นแบบเคลื่อนที่ไว้ในห้องด้วย
ที่จริงอากาศเมืองน่านไม่ได้ร้อนเหมือนกรุงเทพ น่าจะพอนอนได้นะคะ
เผื่อไว้ดีกว่าครับ น้องกลัวคุณน้านอนไม่ได้
ขอบคุณมากค่ะ
ทั้งหมดตามปกิตาขึ้นไปบนห้องพัก สรุตได้นอนห้องของนายเทียน ส่วนพ่อกับแม่ได้นอนห้องเดิมของคุณเอื้อที่มีขนาดใหญ่กว่า ซึ่งนั่นไม่เป็นปัญหาแม้ลึกๆแล้วสรุตจะอยากนอนในห้องนั้นสักครั้งก็ตาม เอาใจพ่อแม่ผมขนาดนี้เชียว คนตัวสูงหย่องในจังหวะที่พ่อกับแม่กำลังตื่นเต้นกับบรรยากาศแปลกใหม่ อยากให้ประทับใจนี่ครับ แค่นี้ก็หลงจะแย่แล้ว เอาอีกแล้วนะคุณ ปกิตาทำเสียงดุแก้เขิน แต่เขาตั้งใจจะสร้างความประทับใจให้กับพ่อแม่ของสรุตจริง เพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสทำคะแนนกับทั้งคู่มากแค่ไหน และไม่ผิดหวังเลยที่ทั้งคู่น่ารักและดูจะเมตตาตัวเองมาก คุณนาล้างหน้าล้างตาพักสักหน่อยนะครับ ผมจะลงไปดูเรื่องอาหารมื้อเช้าให้ ไม่ต้องหรอกคุณน้อง พวกเรากินที่สนามบินกรุงเทพกันมาแล้ว ขอเป็นมื้อเที่ยงเลยจะดีกว่า สาโรจน์หันมาตอบแทนภรรยา
คุ้มสวยและลานตาไปหมดเลยค่ะ คุณน้องพาแม่ทัวร์รอบคุ้มหน่อยได้ไหม
ปกิตาเบิกตากว้าง คนที่เขาเพิ่งจะเรียกว่าคุณน้าแทนตัวเองว่าแม่เสร็จสรรพจนตั้งตัวไม่ทัน ได้ครับคุณนะ
No no no
คุณพัฒสอนสายนิ้วชี้ไปมาพร้อมทั้งเข้ามาจับท่อนแขนของหนุ่มน้อยอย่างสนิทสนม
เรียกแม่เหมือนอาร์ตดีกว่า อย่าหาว่าตีสนิทเลยนะคะ แต่อยากสนิทด้วยจริงๆ
พอลูกมองหน้ากันกลั้นขำปกิตาโดนคุณนายจู่โจมเข้าให้แล้ว
คือ ลองดูนิดนึง
ทำมือจีบเล็กนิดเดียวหลอกล่อคนรักของลูกชายเต็มกำลัง ก็ได้ครับ คุณแม่
เห็นไหม ง่ายจะตายนะ
คนถูกเรียกว่าแม่ยิ้มพอใจหันไปดึงแขนสามีชมวิวนอกหน้าต่างกระหนุงกระหนิงปล่อยให้ลูกชายทำคะแนนเพิ่ม เป็นลูกแม่ผมแล้วนะ เสียงจากคนตัวสูงกว่าดังขึ้นเบาๆที่หลังหูปกิตาสะดุ้งเอียงคอหลบหันไปทำตาดูใส่อีกครั้ง คุณนี่ อย่าให้ถึงทีน้องบ้างนะ ใบหูแดงจัดปิดอาการไม่มิดไม่ชินกับท่าทางแพรวๆของคนที่ยืนยิ้มกริ่มอยู่จริงๆปกิตาพาพระสอนเดินชมบริเวณรอบๆคุ้มไม่เว้นแม้แต่เรือนนอนเจ้าบัวตอง คุณแม่ดูจะตื่นเต้นกับทุกอย่างผิดกับคุณพ่อที่ลูกชายถอดแบบมาถอดแบบมาทุกกระเบียดนิ้วถึงตื่นเต้นอย่างไรก็มองออกเพียงสายตาเก็บอาการทุกอย่างไว้มิชิดอย่างสุภาพ จากเรือนเจ้าบัวตองล้อมาด้านหน้าผ่านโรงตีเครื่องเงินสรุตแวะไปทักทายลุงสิงห์คำในระหว่างที่ผู้เป็นแม่กำลังตื่นตากับกำไรเงินชิ้นสวย จากนั้นคณะจึงเข้าสู่ส่วนของเรือนทอผ้าปกิตาสาธิตวิธีทอผ้าให้พ่อแม่ของสรุตดูด้วยตัวเอง ทุกท่วงท่าเป็นธรรมชาติยืนยันความชำนาญงานที่ฝึกฝนมาหลายปีให้ประจักษ์ต่อสายตาทุกคน ความสามารถที่ลูกชายเอ่ยชมก่อนหน้านี้เป็นความจริงทุกประการ คุณน้องเก่งมากสารโรจน์ออกปากชมเมื่อเห็นการจัดการและฝีมือของหนุ่มน้อยเจ้าของคุ้ม พ่อเพิ่งเข้าใจอาร์ตก็ตอนนี้งานหัตถศิลป์น่าหลงไหลจริงๆโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในที่กำเนิดของมัน ถูกสรรสร้างโดยคนที่รักและภูมิใจในผลงานของตัวเอง เหมือนโลกอีกใบเลยใช่ไหมพ่อ เขารู้มาโดยตลอดว่าความสำเร็จของลูกชายมาจากความพยายามของตัวเองทั้งสิ้นแต่ครั้งนี้ได้เห็นด้วยตาว่าขั้นตอนการสร้างงานที่ลูกชายชื่นชมนั้นละเอียดอ่อนขนาดไหน ดูหน้าคุณน้องสิ ยิ้มกว้างเชียวสรุตภูมิใจไปกับคนตัวเล็กเขาคิดว่าแม้แต่พ่อและแม่คงมองปกิตาไม่ต่างจากเขา อาร์ตเองก็เก่งมากนะความสำเร็จของ Treasure Antique คือผลจากความพยายามของลูกเหมือนกัน สาโรจน์ไม่ลืมที่จะให้กำลังใจลูกชายแม้จะเคยเอ่ยปากชมนับครั้งไม่ถ้วนแต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่พูดเพียงเพื่อเอาใจสรุตทั้งเขาและภรรยาภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มาโดยตลอดหลังจากเที่ยวชมวิธีการทอผ้าตั้งแต่การปั่นรังไหมไปจนถึงขึ้นลายผ้า รวมถึงการสาธิตวิธีทอผ้าจากปกิตา คุณนายพัฒสอนถึงกับเพ้อไม่หยุด
ผืนนี้ก็สวย ผืนนี้ก็งาม คุณน้องรับบัตรไหมคะเนี่ย บัตรเครดิต
น้องเขาไม่ขายครับ
อ้าว
คนตัวเล็กแจกค้อนวงใหญ่ ไม่ใช่แบบนั้นครับคุณแม่ ทางเรามีนโยบายทอผ้าตามที่ลูกค้าสั่งเพื่อส่งออก แต่จะมีผ้าชุดที่ทอแยกไว้เพื่อให้แขกพิเศษเป็นของกำนัล คุณแม่เลือกจากแคตตาล็อกได้เลยนะครับ
ไม่ได้แม่ต้องซื้อ
ไม่รับเงินครับ อย่าให้น้องเสียน้ำใจเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นคุณน้องต้องให้แม่เลี้ยงข้าวมื้อใหญ่สักมื้อนะคะ ไม่งั้นแม่ไม่รับเด็ดขาด
ปกิตาพยักหน้ารับด้วยความยินดี เพราะเทียบกับการที่ครอบครัวของสรุตต้อนรับเขาแล้ว ผ้าที่คุณแม่อยากได้ยังดูเล็กน้อยเกินไปด้วยซ้ำหลังจากออกจากเรือนทอผ้า พวกเขามีเวลาพักอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรับประทานอาหารกลางวัน สรุตยืนนิ่งตรงหน้ารูปถ่ายของเจ้าปิ่นงามราวกับหยุดทักทาย และไม่นานผู้เป็นพ่อจึงเดินมาสมทบ ให้ตายสิ ภาพหนุ่มน้อยในชุดล้านนาหน้าตาหมดจดที่ติดอยู่บนผนังห้อง เผยยิ้มให้อย่างอ่อนโยนทำเอาคุณสาโรจน์แทบช็อก ถึงกับกระพริบตาสองสามครั้งก่อนจะหันไปพูดกับลูกชายด้วยความประหลาดใจ นี่ใช่ไหมเจ้าปิ่นงาม ดวงหน้าของบรรพบุรุษปกิตาละไม้คล้ายเจ้าตัวซะจนเกือบแยกไม่ออก เหมือนกันมาก ครับแต่ไม่ทั้งหมดนะ ดวงตาท่านเศร้านะ พ่อชักอยากจะเข้าไปในความฝันกับแกบ้างแล้ว พ่อว่าอาร์ตแปลกไหมที่ชื่อเรื่องนี้เป็นตุเป็นตาเนี่ย ทีแรกพ่อก็คิดว่าคงเป็นแค่ฝัน แต่พอเอาเรื่องที่อาร์ตเล่ามารวมกับภาพตรงหน้า แขนข้างหนึ่งถูกยกให้ลูกชายมองชัดๆ ดูเอาเองแล้วกันนะ ขนอ่อนบนแขนลุกตั้งแทนคำตอบ ไม่มีเหตุผลที่จะคิดว่าเรื่องที่ลูกชายเล่าเป็นเรื่องโกหก ความฝันถูกถ่ายทอดหลายต่อหลายครั้งตั้งแต่ก่อนที่สรุจจะได้พบกับปกิตาด้วยซ้ำ ต่อให้ไม่ได้พบปกิตาในวันนี้ เพียงได้เห็นภาพของเจ้าปิ่นงาม สาโรจน์ยังคิดว่าคนในภาพมีลักษณะตรงตามที่ลูกชายเคยเล่าทุกประการ
มายืนชมภาพอยู่ตรงนี้เองพ่อลูก นี่อิง วิว่าบ้านแบบนี้ลมพัดเย็นสบายดีนะ กลับกรุงเทพเราปลูกบ้านแบบนี้กันบ้างดีไหม
คุณพัฒสอนเข้ามาขัดระหว่างบทสนทนาของทั้งคู่พอดี โดยไม่ทันสังเกตภาพบนผนัง มานี่สิวิว มาดูภาพเจ้าปิ่นงามด้วยกัน
คุณรอยยิ้มนั่นเหรอ เอ๊ะ นี่มัน
คุณเทียดของคุณน้องครับแม่ พัฒสอนคว้าท่อนแขนของลูกชายไว้เพราะรู้สึกว่าขาอ่อนแรงเอาซะดื้อๆ หากบอกว่าภาพที่เห็นเป็นภาพปกิตาที่นำไปทำให้เก่าลง เธอคงเชื่อในทันที
เหมือนกันขนาดนี้เชียวเหรอ ทีแรกแม่คิดว่าจะเหมือนอย่างญาติ
ครับ เหมือนจนเกือบคิดว่าเป็นคนเดียวกันเลยใช่ไหมแม่
โอ้ยขนลุก อย่างกับกลับชาติมาเกิด
ไม่เหมือนขนาดนั้นหรอกครับ น้องเขาร่าเริงสดใสกว่าเจ้ามาก เจ้าไม่ค่อยจะยิ้มกว้างเหมือนรายนั้น พระสอนมองหน้าลูกชายด้วยสีหน้าที่แสดงความรู้สึกไม่ถูก ก่อนหน้านี้คิดว่าความฝันที่ผ่านมาเป็นเพียงเรื่องในจินตนาการและวันหนึ่งคงจะหายไปเอง ไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตของลูกชายมากนัก แต่วันนี้เธอรับรู้ได้ว่า ภาพในความฝันของสรุตสำหรับเจ้าตัวแล้วจริงแค่ไหน หากคนในภาพคือคนคนเดียวกับเจ้าของรอยยิ้ม เขาต้องการอะไรจากลูกชายของเธอกันแน่ปกิตตาที่เดินตามมาได้แต่ยืนงงไม่เข้าใจว่าทำไมครอบครัวของสรุตถึงได้ถูกใจรูปคุณเทียขนาดยืนเรียงหน้ากระดาน มองตาค้างกันทั้งคณะ เชิญนั่งครับคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเด็กจะยกข้าวซอยมาให้ชิมกัน เสียงทุ้มหวาเรียกสติแขกที่ยืนออกันหน้าภาพถ่าย คุณสาโรจน์มองหน้าภรรยาก่อนจะพยักหน้าให้พร้อมทั้งเดินไปนั่งที่โต๊ะอาหาร ทั้งหมดแสร้งทำเป็นไม่พูดถึงเรื่องความฝัน คนเป็นพ่อแม่ต่างคิดถึงเรื่องนี้ในใจ ในทิศทางที่ต่างกัน ช่วงบ่ายปกิตตาพาพระสอนเดินดูแปลงดอกไม้ที่บริเวณข้างคุ้ม ปล่อยให้สรุตและสาโรจน์ใช้เวลาพักผ่อนไปกับบรรยากาศในคุ้มตามสะดวก มารดาของคนรักให้ความเอ็นดูและพูดคุยอย่างเป็นกันเอง โดยเฉพาะเมื่อคุณแม่ไม่ยอมแก่ไปตามเวลา บทสนทนาจะมีแต่เสียงหัวเราะเหมือนคุยกับคนรุ่นราวคราวเดียวกัน จบวันด้วยการรับประทานมื้อค่ำก่อนจะแยกย้ายกันพักผ่อน สรุตขอตัวเดินไปส่งปกิตตาที่เรือนเจ้าบัวตองซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครขัด เหนื่อยไหม เขากุมมือบางกระชับระหว่างเดินไปตามทางที่ในเวลานี้มีโคมไฟตั้งห่างกัน พอให้เห็นทางเดินได้อย่างปลอดภัย ไม่เหนื่อยหรอก คุณแม่คุยสนุกจะตายไป น้องว่าจะส่งต้นไม้ที่คุณแม่ชอบลงไปให้ที่กรุงเทพ แต่ไม่รู้ว่าที่บ้านจะมีที่ว่างพอปลูกหรือเปล่า ส่งไปเถอะ คุณนายเข้าหาที่ลงจนได้ละ ต้นไม้ของลูกชายคนใหม่เชียวนะ เอาอีกแล้วนะ อาชอบล้อน้อง คนตัวเล็กทำท่าจะตี ส่วนคนตัวโตก็ทำท่ากันไว้ด้วยมือข้างที่ว่าง แต่มือที่จับกันอยู่ไม่คิดจะปล่อยออกจากกัน เวลาอยู่กับพวกท่านอย่าแกล้งสิครับ พูดให้ได้ยินกันสองคนนะไม่เป็นไรหรอก นิสัยไม่ดีเสียงงอแงดังขึ้นเบาๆราวกับบ่นกับตัวเอง ระยะทางจากเรือนรับรองมาที่เรือนนี้ใกล้จังเลย นั่นสิครับ สรุตก็รู้สึกเช่นนั้น เพราะเวลาที่มือบางข้างนี้ถูกพันธนาการไว้ดูช่างสั้นเหลือเกิน เมื่อถึงหน้าเรือนมือหนาค่อยคลายออก พรุ่งนี้อยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ น้องกลัวคุณพ่อคุณแม่ท่านจะเบื่อ ปกิตาถามเพื่อจัดตารางกิจกรรมให้กับครอบครัวของสรุตความใส่ใจในทุกรายละเอียดเช่นนี้ยิ่งทำให้สรุตรู้สึกว่าเลือกคนไม่ผิด ทำอะไรก็ได้ งั้นสอนคุณแม่ทอผ้าดีไหม เอาสิ แม่คงชอบ อย่างนั้นให้ลุงสิงห์คำสอนคุณทำเครื่องเงิน คุณพ่อจะได้สนุกด้วย ผมทอผ้าด้วยไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ยังไม่หายคิดถึงเลย ปกิตาทั้งอายทั้งขำที่อยู่ๆคนตัวโตกว่าทำเสียงอ้อนเป็นเด็กวัยรุ่น พอแล้วหยุดแกล้งได้แล้ว น้องไม่เขินหรอกนะ แน่ใจ คนตัวสูงกว่าก้มหน้าลงต่ำจนหน้าเกือบอยู่ในระนาบเดียวกับคนตัวเล็กปกิตาถอยร่นไปก้าวหนึ่งก็จ้องหน้าเขม็ง ยังไม่หยุดแกล้งอีก ผมแค่อยากเห็นหน้าน้องชัดๆก่อนบอกราตรีสวัสดิ์นะ คราวนี้ปกิตาขยับตัวยื่นหน้าเข้าใกล้อย่างท้าทาย ใกล้พอหรือยังครับ สรุตขำที่คนตัวเล็กทำใจดีสู้เสือเหมือนท้าทายเขา พอแล้วครับ แค่นี้ก็ใจเต้นแล้ว ถ้างั้นนอนหลับฝันดีนะครับปกิตาใกล้ใช้จังหวะตอนที่คนตรงหน้าเอาแต่ยิ้มเจ้าเล่ห์เขย่งเท้าเล็กพร้อมกับกดริมฝีปากลงที่ข้างแก้มก่อนจะวิ่งขึ้นบันไดเรือนแล้วหันมายู่หน้าใส่คนที่ยืนยิ้มอยู่ตีนบันได เอาคืนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันฮะ สรุตพูดกับตัวเองตอนที่เดินกลับไปเรือนรับรอง รู้สึกตัวว่าอารมณ์ดีที่สุดก็ช่วงก่อนนอนนี่เอง เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สิบหกนะครับ ทำไมไม่อ่านตอนนี้ไปแล้วยิ้มไปวะ <laughs> จะยิ้มหลายทีแล้วแต่พยายามกั้นอยู่หรือว่า <laughs> มันจะยิ้มเองอ่ะเออโมเมนต์มันดีมากตอนนี้ <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Somethingsblue ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะเจ๊
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง ยัง กินกินกินข้าวยัง ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด